ส่วนสภาพอากาศที่เริ่มหนาวเย็นก็ทำให้ประชาชนออกไปซื้อเสื้อผ้ากันหนาวจำนวนมาก โดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองนะคะ เนื่องจากว่าราคาไม่แพง ด้านสาธารณสุขจังหวัดเตือนประชาชนให้นำไปซักทำความสะอาดก่อนสวมใส่ เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อาจติดมาค่ะ บรรยากาศการซื้อขายเสื้อผ้าและเสื้อกันหนาวมือสองในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นไปอย่างคึกคัก หลังจากอากาศเริ่มหนาวเย็นเนื่องจากราคาไม่แพงพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสองเปิดเผยว่า รับซื้อเสื้อผ้ามาจากจังหวัดแถวชายแดน โดยซื้อเหมาเป็นถุง ราคาถุงละ 5,000 ถึง 7,000 บาท มีเสื้อผ้าทั้งเก่าและใหม่ ต้องนำมาคัดแยกและซักรีดให้สะอาดก่อนวางขายกำไรก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทต่อวัน ส่วนสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีก็เตือนให้นำไปซักทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดก่อนสวมใส่เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อาจติดมา ส่วนที่วัดพระบรมธาตุอำเภอบ้านตากจังหวัดตากได้ในมีพิธีเปิดศูนย์รักษาความปลอดภัย และจุดบริการนักท่องเที่ยวของวัดพระบรมธาตุพร้อมทั้งรับมอบรถยนต์และรถจักรยานยนต์ตรวจการ เนื่องจากแต่ละวันจะมีประชาชนเดินทางไปจำนวนมาก ด้านองค์การสวนพฤกษศาสตร์เตรียมจัดเทศกาลท่องเที่ยวห่มหมอกกอดหนาวดูดาวบนภู วันที่ 19 ธันวาคม 2557 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2558 ณ สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้า จังหวัดพิษณุโลก ในพระราชดำริ โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวสัมผัสลมหนาวบนยอดดอย และชมความงามของพฤกษศาที่หาดูได้ยากเช่น กล้วยไม้สกุลรองเท้านารี และกุหลาบพันปี นอกจากนี้ก็จัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวนั่งรถอีแต๊กชมบรรยากาศรอบสวนพฤกษศาสตร์พร้อมกับชมดาวในบรรยากาศตอนกลางคืนด้วย